นอนตามหน้าหน้าบ้านเขาเป็นชายคาที่เขาเขา ผมหาพยายามหาที่เขาแบบว่าให้เช่าแบบเนี้ย
อืม
แต่แถวนี้ผมคงนอนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นที่เปิด
เขาคิดราคาแพงไหมเวลาไปเช่าเขา
เดี๋ยวนี้ผมไม่ทราบนะแต่ว่ามันมีโรงแรมแบบค่อนข้างจะแบบอึกทึกหรือว่า เพราะว่ามันเป็นเป็นที่ที่ คนเขาขายบริการนะเนาะ
อ๋อแถวเนี้ยใช่ไหมหรือว่า
ไม่ทราบว่าที่ไหนมีบ้างแต่ว่า
<laughs> หมายถึงจะไปเช่าโรงแรมที่เขาแบบเหมือนคนขายบริการไปเช่าราคาไม่แพงอะไรเงี้ยอ๋อ
ห้อง ครับ เพราะว่ามันถูกไง ว่าแต่อย่างนี้ผมกลัวว่ามันจะวุ่นวายเพราะว่ามันมีคนหลายประเภท
อืม อืม
ก็เลยอยากดูแบบเกสต์เฮาส์ที่แบบ
แถวนี้เกสต์เฮาส์ถูกถูก
ไม่ไม่
น่าจะหายากแต่ก็ไม่รู้ว่าเกสต์เฮาส์มันยังเปิดอยู่ไหมสถานการณ์อย่างเงี้ย
ก็อันนี้แหละที่ผมผมคือว่า เอ่อจริงๆผมไม่ไม่มีไม่มีพวกโรคโควิดอะไรเนี่ยเพราะว่าผมเดินทางไปทั่วประเทศแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ ผมผ่านเข้าออก ข้ามจังหวัดข้างในเขาตรวจเขาตรวจสอบผมนะ
อืมเขาตรวจไหม
ตรวจแล้วก็ผมมีใบรับรอง
อืม อ๋อ
จากโรงพยาบาล อย่างอย่างอย่าง ที่ปัตตานีแม้กระทั่งที่นี่ที่กทม
นี่ไปถึงปัตตานีมาเลยเหรอไปช่วงไหนครับ
ไป ไปถึงโกลกไปถึง
หมายหมายถึงเนี่ยเชิงเพิ่งไปมาใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ ปีนี้แหละ
ปีนี้ใช่ไหม
ต้นปีหน่อยฝนหนัก ฝนตกหนักเป็น หนักกว่าที่นี่นะ
อืม
ช่วงที่ว่าหนักหนักจริงหนักแบบ เปียกหมดเลยแล้วกลับก็เกาะช้างก็หนัก
อืม
เกาะช้างนี่มาจากใต้มาจากใต้ฝนหนักมาจากใต้ที่หัวหิน
อืม อ๋อ
ขึ้นลาหมด ของ
ของที่ทำอ่ะ
ลาครับ ก็เลยแบบ เสียดายบางอย่างก็ไปทางใต้
อืม
ที่หาดใหญ่คนก็ขโมยของผมหมด
อ้าว
backpack มีรูปเขียนมีงานแบบนี้เยอะ
อืม
แล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็
อืม
เป็นพวก เอ่อ เอกสารสำคัญสำคัญ
อืม
หลายอย่างอย่างเช่นพาสปอร์ต บัตรประชาชนบัตร ทะเบียนบ้าน
ไปหมดเลย อ๋อ
แล้วก็
แล้วก็ไม่ได้คืนเลยเหรอครับ
ผมแจ้งความเขาเขาเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกทำหายก็ทำใหม่ดิ
อ้าว
แต่ว่าผมก็มันมันหายบ่อยแล้วนะแต่ว่าไปแจ้งแจ้งแล้วไม่เคยได้คืนเลยมันไปไหนหมดเนี้ย
อืม
ทั้งรูปทั้งเสื้อผ้าทั้งอุปกรณ์ทั้งเครื่องมือทั้งทะเบียนบ้านทั้ง สมุดฝากเงิน เอ ที เอ็ม นั่นก็ตอนนั้นก็น่าจะโดน มีหลายอย่างที่เป็นเอกสารใบแจ้งความมั่งใบใบใบตรวจโรคมั่ง
อืม อืม
ก็ สิ่งสำคัญมันเป็นเรื่องราวเบอร์โทรศัพท์ของครอบครัวผมของเพื่อนที่ผมสามารถติดต่อได้อะ
อืม อืม
หมด
ไปหมดเลย
เพราะว่า ผมจริงๆมีโทรศัพท์เพื่อนจาก จีนประเทศจีนเขาให้โทรศัพท์ผมไว้เป็นหัวเว่ย
อืม
ไปโดนขโมยที่เวียงจันทน์
อืม
แล้วก็
ขโมยที่เวียงจันทน์
แจ้งแจ้งความ แจ้งความแล้วก็ พาสปอร์ตก็แจ้งความพร้อมกันกับของ แล้วก็ สถานทูตทำ ทำพาสปอร์ตให้ผมสี่ใบ
อืม
สี่แผ่นไม่ใช่สี่ใบไม่เป็นเล่มนะสี่ใบ
อืม
กระดาษสี่แผ่น ติดกัน พับเป็นสี่แผ่น
อืม
ขโมยอีก
ขโมยอีก
ไปทำไปทำแล้วก็ไปทำแล้วไปสอบไปติดไว้กับเล่มใหม่
อืม
โดนขโมย
ขโมยอีก
ใช่
อืม
แล้วก็เข้าไปทางสามเหลี่ยมเข้าไปทาง ทางเกือบถึงยูนานนะ
อืม
เส้นทาง
เอาตอนนั้นไปนี่ไปยังไงครับเดิน
เดินมั่งขึ้นรถ
เดิน อ๋อ
เดินทางทางนั้นเดินลูกเดียว
เดินลูกเดียว
และและได้นั่งมอเตอร์ไซค์คนเผ่ามั่งนิดหน่อย
อืม
แล้วก็ขากลับ เจ้าหน้าที่สถานทูตหรือตมก็จะรับกลับมาเพราะว่าผมจะข้ามไปทางจีนนะ
อืมอ๋อไปถึงตรงทางข้ามที่จะข้ามจีนใช่ไหมแล้วเขาก็รับกลับมา
ใช่ เขาเขาเขาไม่อยากเขายังไม่เปิด
จีนมันยังข้ามไม่ได้เนี่ย
เพราะว่าตอนนั้นมันโควิดระบาดรุนแรงไง
ครับ อืม
เขาก็เลยแบบไปเอากลับมาก่อนกลัวมันจะมี
ก็แสดงว่าเร็วๆนี้สิ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วผมเป็นคนเมืองปาย
อ๋อ
ออกมาจากเมืองปายเพราะว่า เรื่องของการเมือง
ที่ไป
สองฝ่าย นะ
ที่
ที่ที่ผมเป็นคนมีมีไปซื้อที่ดินไปปลูกบ้านอยู่ที่ปายแล้วก็ทำร้านร้าน
อ่ะ
ร้านแบบ gift shop เนี่ยร้าน
อืม
handmade work ไม่ใช่เวิร์กช็อปไม่ก็คล้ายๆเพราะว่าใครมาผมก็สอนให้ฟรีบ้าง
อืม
ให้เขาช่วยซื้อของบ้างอะไรเงี้ย